มื้อนี้ผู้ข้าได้มาแต่เช้าในมื้อนี้ มารีวิวอยู่พี้ได้มื้อนี้อยู่หลังถ้ำผาผึ้งเนาะบ้านม่วงคำตำบลนาตาลได้ ตอนเช้ามื้อนี้บรรยากาศเย็นได้มื้อนี้ อยู่หลังถ้ำได้ เคยจะไปถ่ายอยู่ในในถ้ำได้มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาขึ้นหลังถ้ำได้ ผู้ข้าป๋าทองคำมาหลังถ้ำวัดบ้านม่วงคำตำบลนาตาลได้มื้อนี้บรรยากาศตอนเช้า ฟังเสียงนกฮ้องพร้อมมื้อนี้นกก็ฮ้องเจี้ยวจ้าวอยู่ได้นกก็ได้ ยังบ่ได้ฮอดหลังถ้ำได้ แต่ว่าถ่ายขณะตอนย่างไปได้ ย่างตามหินนี่แล้วไปนี่มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งภูเขาเนาะไทบ้านม่วงคำตำบลนาตาลได้มื้อนี้ แล้วก็เบิ่งหลังถ้ำผาผึ้งบ้านม่วงคำตำบลนาตาลนี่เป็นแบบนี้แล้วนี่ นกก็คือนกกระจุกได้ฮ้องทางเสียงเพิ่นก็คือนกกระจุกฮ้องตะเว็นกำลังสิขึ้นนะผู้ข้ามาตอนเช้าเนาะตอนเช้าได้มื้อนี้พามาเบิ่งภูเขาเนาะมื้อนี้จากไปไปเบิ่งกันพญาเต่างอยหรือไปเบิ่งแจ่งบ้านหัวแคนเนาะมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งภูเขามาเบิ่งหลังถ้ำว่าง่ายๆนี่แล้วหลังถ้ำผาผึ้งบ้านม่วงคำตำบลนาตาลเป็นแบบนี้เลยบรรยากาศตะเว็นกำลังขึ้นตะเว็นกำลังจะขึ้นมาได้บัดนี้ผู้ข้ามาฮอดหลังถ้ำมาได้นี่นี่แหละหลังถ้ำวัดผาผึ้งบ้านม่วงคำตำบลนาตาลเป็นแบบนี้แหละบรรยากาศกาตะเว็นกำลังจะขึ้นมาพอดีได้ตะเว็นกำลังขึ้นมานะมื้อนี้ผู้ข้ามาแต่เช้าได้มื้อนี้มาพร้อมตะเว็นว่าง่ายนี่อันนี้ก็เป็นต้นงิ้วเด้ต้นงิ้วป่าเด้นี่นี่แหละกกงิ้วป่าแหละนี่กกงิ้วป่านี่ก็อยู่กับตัวได้อันหลังถ้ำหน้าผาเด้นี่ เพราะว่าไปเล่นตามงานศพงานบุญเขาเจ้าเว้ากกงิ้วเขาบักก็ได้ว่าซั่น เขาเจ้าหยอกกันเรื่องอันนอกใจลูกใจผัวไว้ง่าย กกงิ้วบ่มีเพิ่นเว้า เด้ ผู้ข้าเห็นแล้วกกงิ้วยังอยู่ในนี่ กกงิ้วมันหลังถ้ำดอกว่า กกงิ้วตัวเรื่องบาปบุญบ่จัก แต่ว่ากกงิ้วนั้นหลังถ้ำนี่มีเด้ ยังมีอยู่เด้อกกงิ้วนี่เสือ โอ้ บรรยากาศก็คักนะ เหลียวไปทางใดก็ได้ อยู่หลังถ้ำ ตะเว็นก็ขึ้นมาพอดี ผู้ข้าตอนเช้ามื้อนี้มากับลุงประจนและลุงมงคลได้ แล้วได้ผู้ข้าก็สิปิดคลิปไว้พอส่ำนี้